กินไม่หมดหรอกเนาะแค่นี้ก็เหลือเฟือเลย ผักตั๊กแตน นี่แหละผักแปบผักถั่วแปบ หืม เออ มันก็อยู่อย่างเงี้ย มันขึ้น ขึ้นอยู่ของมัน เนี่ยโอ้ย กำลังออบออบออบอวบ อืม หญ้าหวานเก็บเลย
อันเนี้ยลวกลวกหรือกินยังไง
สดก็ได้ลวกก็ได้ จ้า อร่อยพี่
เหรอ
จ้า นี่เขาเรียกว่าผักตั๊กแตนใหญ่
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่ หรือว่าบางคนก็เรียกถั่วแปบเพราะว่ามันจะเหมือนถั่วแปบ
<laughs>
เออ กินกับส้มตำกับลาบนะพี่
เหรอ
จ้า
กินสดนี่นะ
สดนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ยลวกก็ได้สด
เอา
ก็ได้
เดี๋ยวจะลองกินดู ส้มตำ ไม่เคยนี่ ไม่ชิน
เออ เนี่ย โอ้ยนี่ยอดมัน นี่ เต็มเลย
มันขึ้นใกล้ทางปะ
เอออย่างนี้แหละ ไม่รู้มันจะให้มันไปขึ้นตรงไหน เออ
เดี๋ยวซื้อมะละกอมาตำซิมเบิงมื้ออื่น
เออมะละกอด้วยลาบพี่อร่อย
เออ
จ้าลวกก็ได้ สดก็ได้
อันนี้ตอนนั้นอันนี้กินเลย
อย่าเก็บยาว อย่าเก็บลึก เออเก็บเอายอดๆมันก็พอจ้ะ
อ๋อ
เพราะว่าเรากินแต่ยอดๆมัน ถ้าเก็บลึกเกินไปเดี๋ยวมันจะเหนียว
แก่
ใช่ ดอกมันก็อร่อย แล้วก็ลูกมันเป็นเหมือนถั่วแปบนะ
เหรอลูกใหญ่ไหม
จ้า เล็กๆ ก็ถั่วแปบเหมือนถั่วแปบเลย
ถ้าอย่างนี้ก็น่าเก็บอยู่นะ มันอวบเนาะ
ใช่
อืม
เนี่ยนะดูเออ
ดอกใหญ่
เออ ไม่เอาหรอก คันไม่คันก็ต้องดูกินเอง <laughs> เป็นไม่แพ้อะไรกินได้หมด เออ ผักตั๊กแตนยอดใหญ่ๆอวบๆมันกำลังขึ้น
กินอยู่
อร่อยพี่อร่อย
สีม่วงอ่ะไม่ มันเล็กเนาะต้นเล็ก
อันนี้แหละตั๊กแตนใหญ่นี่แหละมีแต่คนอยากได้
เหรอ
จ้า เพนเอาไปลง Facebook ว่าใครอยากได้ โอ้ คนนั้นก็ยกมือ คนนั้นก็ยกมือ แล้วก็มีการบอกด้วยนะว่าไหนพี่เพนไปเก็บตั๊กแตนมาบอกด้วยนะ อยากได้ แต่ว่ามันไม่ทั่วกัน หลายคน แบ่งคนละนิดคนละหน่อย เราเป็นฝ่ายเก็บเขาเป็นฝ่ายกิน เยอะ ยอดมันอวบๆใหญ่ทั้งนั้นเลย กินลองกินดูสิเคี้ยวดูอร่อย เคี้ยวดูสิพี่ กินสดได้เลยถ้ามีน้ำพริกนะนี่นั่งกินได้นั่ง กินไม่หมดหรอกเนาะแค่นี้ก็เหลือเฟือเลย ผักตั๊กแตน